ใครเป็นนักสะสมนะคะ บอกเลยว่าแนะนำคันนี้เลยเพราะมันคือของ rare ของ item เลขไมล์แค่ 38,000 กิโลเท่านั้นสำหรับเจ้าตัว Civic FK เป็นตัว 1.5 RS Turbo ที่เขาเลิกผลิตไปแล้วนะจ๊ะ แต่ว่าของเรายังมีอยู่นะคะ ทุกคนค่ะ ใครตามหารุ่นนี้อยู่บอกเลยว่ารีบๆเลยนะมารอบคันของน้องเขาก็จะเป็นตัว 5 ประตูตรงรุ่นของป้ายแดงเลยนะคะ ทุกคนค่ะล้อแม็กอะไรเดิมๆจากโรงงานหมดเลย ใครแบบตามหาทรงนี้แล้วอยากซื้อไปเพื่อไปแต่งนะไปแนะนำรุ่นนี้เลยนะคะ คือเด็ดมาก มีไฟเลี้ยวให้ไปกระจกนะคะ ทุกคนค่ะ เลน watch มีให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้ามจับเป็นแบบ keyless แบบนี้เหมือนเดิมเลยเนาะภายในคือใหม่กริบทุกคนเลขไมล์แค่ 30,000 จะเอาอะไรมั่งเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังเดินด้วยด้ายสีแดงแบบนี้นะคะ เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าแบบนี้คอนโซลหน้ารถของน้องเขาก็ดีไซน์ตามตัว Honda Civic เนาะมาดึงเม็ดอาร์คให้ดูกันเลยนะคะเม็ดอาร์คทุกคนค่ะนี่เลย เปิดให้ดูแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะว่าที่ร้านของเราเนี่ยรับประกันโครงสร้างให้ทั้งตัวรถเลยว่าไม่เคยชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำหรือว่าตัดต่อแน่นอนนะคะอ่ะดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังถือว่านั่งได้หลายคนอยู่นะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่า 5 ประตูมันก็สามารถพับเบาะได้เรียบใครใช้รถแค่แบบคน 2 คนก็พับเบาะแบบซิ่งๆไปเลยนี่เลยนะคะ ด้านหลังของน้องเขาจะเป็น 5 ประตูแบบนี้ได้ท่อคู่ออกตรงกลาง แล้วก็ตัว RS ตรงนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะคันนี้เปิดราคามาที่ 899,000 บาทผ่อนเดือนละ 15,000 บาทเท่านั้นแบบฟรีดาวน์นะคะ ทุกคนเปิดดูด้านท้ายกัน คือใส่ของได้เยอะมากดูดิที่เก็บสัมภาระคือใส่ของได้เยอะ เบาะสามารถพับได้เรียบนะคะ มีที่บังสัมภาระให้เรียบร้อยแล้ว ทุกคนค่ะดูซอกน็อตเลยซอกน็อตฝากระโปรงท้าย ฝากระโปรงท้ายคืออะไรฝาท้ายนะคะ คือไม่มีรอยแงะแกะถอดแน่นอนนะคะ ทุกคนค่ะมา เดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์คันนี้กันเลยว่าเลขไมล์น้อง 38,000 จริงหรือเปล่า เข้ามาที่ด้านในแล้วนะคะ ได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าแบบนี้แล้วดูเลขไมล์กันเลย คันนี้ปี 21 นะคะ ทุกคนค่ะเลขไมล์แค่ 38,000 กิโลเท่านั้นคือไมล์น้อยมากบอกเลยนะคันนี้มาไวไปไวถ้างั้นต้องรีบๆแล้ว พวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ เดินด้วยด้ายสีแดงแบบนี้เป็น paddle shift ให้ล็อกเลนล็อกความเร็วดูดตูดคันข้างหน้า หน้าจอของน้องเขามีกล้องถอยให้เรียบร้อยแล้วพร้อมกับนี่เลยนะคะ lane watch เนาะกล้องมองมุมอับแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะมาดูโครงสร้างรถกัน เอ้ยโครงสร้างอะไรห้องเครื่องหัวใจหลักของรถยนต์มือสองนะคะ ทุกคนคันนี้จอง 99 บาทรีบๆเลยนะนี่คือห้องเครื่องของน้องเขาเครื่องเดิมๆทุกคนค่ะซอกน็อตนะคะ ไม่มีรอยแงะเลยเห็นไหมว่าไม่เคยถอดซีลเดิมนะคะเม็ดอาร์อยู่ทุกอย่างอยู่ครบเลยจุดแต้มสีพวกเนี้ยเห็นไหมว่ายังอยู่ครบเลยนะคะ ของเราก็ก่อนส่งมอบจะเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ก่อนเกต10,000 โล ถ้าใครตามหาตัวนี้อยู่นะคะ เป็นของ rare item เนาะนักสะสมทั้งหลาย รีบๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะจองแค่ 99 บาทเท่านั้นสุดท้ายแล้วฝากกดหัวใจกดติดตามเป็นนะคะบาย